ขอบพระคุณมากๆค่ะคร
สวัสดีครับ
ู สวยงามมากๆเลยค่ะ
ครับผม
ขออนุญาตนำเข้ารายการก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมทุกครอบครัวทางช่อง สิบสาม Family แห่งนี้ และต้องทักทายคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆคืนกับเรื่องราวที่หลากหลายจากแขกรับเชิญคุณภาพค่ะสำหรับวันนี้แขกรับเชิญคือครูมวยโบราณนะคะ เป็นครูมวยไทยโบราณชื่อครูสุพันธ์ ชะใบรำ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากนะคะครูที่สละเวลา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมยินดี
มาเผยแพร่เรื่องราวดีๆของคนไทย
ครับผม
ค่ะสำหรับคุณครูคุณครูสุพันธ์นะคะ ที่เมื่อสักครู่ที่สาธิตไปนั่นก็คือ คือการไหว้ครูมวย
การไหว้ครูครับ
ค่ะ
ครับผมเมื่อกี้ที่สาธิตไปก็คือการไหว้ครูเห็นไหมครับผมจะไปสอนสอนก่อนแข่งขันต้องมีการไหว้ครูกีฬาอื่นลงสนามเลยแต่มวยไทยก่อนแข่งขันต้องมีการไหว้ครู
การไหว้ครูมันสำคัญยังไงกับนักมวย
ครับผมมวยไทยมันมีอะไรครับมันเป็นครู
อืม
นะครับฉะนั้นก่อนแข่งขันต้องมีการไหว้ครูไหว้ครูคือแรกคืออะไรคือพ่อแม่เรา
อ๋อ
พ่อแม่เราคือการหนึ่งกราบที่หนึ่งกราบพ่อแม่เรากราบที่สองกราบครูบาอาจารย์
อ๋อค่ะ
กราบที่สามกราบสิ่งที่คุณเคารพนับถือและศรัทธา
ค่ะ
นัดนัดด้วยกัน
มันเหมือนเรียกขวัญและกำลังใจ
ใช่นะครับนั่นแหละ
อ๋อ เวลาเรากราบสามทีนี่คือมีความหมายหมดเลย
ใช่
ไม่ใช่กราบแบบพระพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ใช่
แต่ว่านี่คือครู
ใช่ถ้า
คือพ่อแม่ก่อน
ครับ ครูบาอาจารย์
ครูที่สอนเรา
ใช่
แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่เราศรัทธา
และสิ่งที่ เรานับถือศรัทธาบางทีพุทธอย่าไปถามว่าพุทธไม่ได้บางทีคริสต์อิสลามก็ไม่ได้ไม่ได้ฉะนั้นต้องไหว้อะไรครับคุณมีพ่อแม่ไหมมี
อืม
คุณมีครูไหมมีแล้วคุณนับถืออะไรก็คุณนับถืออย่างที่คุณคิดไปละทำไปแล้วคุณคิดของเอง
อืม
อย่าไปพูดว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เขาจะไม่ทำเขาจะไม่ไหว้
แล้วเพราะว่าครูเวลาครูสอนฝรั่ง ฝรั่งก็จะได้ไหว้แบบนี้ได้เหมือนกัน
ได้กันอย่างนี้ครับคือให้ข้อมูลอย่างนี้ว่าเราอย่าไปยึดติดว่าพระพุทธอย่างเดียวไม่ใช่การไหว้ครูอะไรครับเรามีพ่อแม่ไหมมีคุณมีครูไหมมี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณนับถืออะไรก็เราก็นับถือการที่คุณนับถือศรัทธานั่นแหละนะครับผม
ค่ะ นอกจากการเรียกขวัญกำลังใจ แสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้มีพระคุณและครูบาอาจารย์เราแล้วเนี่ย การไหว้ครูมัน มัน มันเหมือน warm up ของนักกีฬาด้วยไหมคะ หรือมันมีประโยชน์ใน ในแง่ของ เอ่อ วิทยาศาสตร์การกีฬาด้วยไหมคะครู
ครับ ครับผมหลักวิทยาศาสตร์กีฬาก็ใช่ในการ warm up แต่มวยไทยโบราณนะครับคำว่าโบราณคือมีหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาเหมือนกันแต่เราใช้อะไรครับเป็นภูมิปัญญาภูมิปัญญาของไทยก่อนขันต้องมีการไหว้ครูขณะไหว้น้ำถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก่อพระแม่ธรณีถวายบังคมมีเรามีพระมหากษัตริย์ชาติศาสนาพระกษัตริย์แค่ไหว้ครูครบแล้วถ้าเราจะคิดนะครับแล้วอีกอย่างเรื่องการย่างก้าวการได้ลำแต่ละท่านี้เป็นการอบอุ่นร่างกาย
ค่ะ อ่า มันแบบมันสวยงาม ค่ะ
เป็นการอบอุ่นร่างกายก่อนการแข่งขัน
ค่ะ
ก่อนที่จะลมรันผ่านตัวข้าศึกฉะนั้นมีการ ไหว้ครูคือการนับถือพ่อแม่ครูอาจารย์แต่การได้ลำแต่ละท่าเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้ออบอุ่นร่างกายไปในตัว
อืม
นะครับหรือว่ากบขอนคู่ต่อสู้นะครับ
ค่ะ
นี่แหละมันบ่งบอกถึงเอกลักษณ์เป็นว่าภูมิปัญญาของไทยบางครั้งมันไม่สามารถอธิบายได้แต่บ่งบอกด้วยอะไรการกระทำ
ค่ะ
นะครับ
ครูคะเวลาไหว้ครูเนี่ยสังเกตเห็นว่า เอ่อ นักมวยหรือว่าครูมวยเนี่ยนะคะ แต่ละท่านบางทีลีลาการไหว้ทั้งท่าทาง เอ่อ ความสั้นยาวของท่าไหว้ครูอะไรก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ มันเป็นสูตรของแต่ละสำนักเหรอคะครู
ใช่ครับ คนละสูตรคนละครูฉะนั้นมันจะชนะทำไมมวยไทยเข้าสู่ระดับอาเซียนไม่ได้เพราะอะไรมันเป็นเรื่องของศิลปะแต่ความเชื่อของภูมิปัญญาของแต่ละคนแต่ละครูฉะนั้น ความวัตถุประสงค์เดียวกันแต่ความหมายแตกต่างกันอะไรการพูดอะไรนี่สอนจะมีความแตกต่างกันแน่นอน
อืม มันเหมือนกับว่า เอ่อ ทางใครทางมัน สำนักนี้ก็จะสอนทางนี้ ทางมวยเป็นแบบนี้ของครู บางท่านไม่เหมือนกัน อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับผมนั่นแหละแต่ละสายแต่ละค่ายแต่ละยิมก็จะสอนไม่เหมือนกันถ้าสมมติว่าไล่ลำทานิโอสไตล์ของครูสุพรรณใช่เราจะคิดถึงอะไรบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ครูมวยแต่ละท่านสมัยก่อนมันเป็นภูมิปัญญา
ค่ะ ค่ะ อันนี้ท่านี้อ๋อ ท่าไหนของครูสุพรรณที่ไม่เหมือนใคร
อ่าท่าไหนผมอาจจะเป็นท่าอ่าย่างย่างสามขุมอาจจะเป็นเอ่อเหมือนแต่
ย่างสามขุม
เราใช้ประยุกต์เพราะทุกวันนี้มันเป็นอะไรเทคโนโลยีตามเร็วมาเร็วขึ้นฉะนั้นเราก็ต้องตามวิสาหกิจกีฬาบ้างหรือเทคโนโลยีบ้างตามสภาพแวดล้อมถ้าเราตามที่บุมโบราณนั้นบางครั้งมันตามเขาไม่ทัน
ค่ะ อืมมันก็ต้อง
แต่เราต้องยึดติด
ประยุกต์พัฒนาไปไหนไหนครูขอดูอีกทีครูบอกว่าที่ท่าไม่เหมือนใครเนี่ยย่างสามขุมแบบครูสุพันธ์
ถูกต้อง อ่า
ชะใบรัมนี่เป็นไง
ครับผมย่างสามขุมกับผมย่างสามขุมผมจะนึกขึ้นมาแล้วแสงหน้านะครับหรือจะไปกันนี่มองข้างหลังคือเรื่องอะไรดูลำตัวครับย่างสามขุม
โอ้ มันดูแบบมันดูสง่างามมันดูไอ้นี่นะคะครู
นะครับความอ่อนช้อยไปในตัวมันจะมีเป็นศิลปะของมันครับย่าง จับดูขึ้นมาสิ่ง นะครับมันจะเป็นลักษณะความมันช้อยมาจากโอเค
สุดยอด
เราพร้อมจะต่อสู้ครับผม
มากครู คือแต่ละแต่ละท่าทางอะไรต่างๆเนี่ยครูเองก็เรียนมาจากครูเห็นบอกว่าเรียนตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมคะ
ครับผมก็เรียนมาแต่
ค่ะเรียนแต่อายุกี่ขวบครูสุพันธ์อะ
อ่าผมเจ็ดขวบครับผมชกมวยมาแต่เจ็ดขวบครับเป็นอาชีพก่อนเพราะอะไรพูดจริงนะครับว่าฐานะยากจน
ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ โอ้โห อืม
การที่จะเรียนมวยไทยนั้นสมัยก่อนมันก็อะไรความยากจนก่อน
อืม
เพื่ออะไรอุปสรรคในการที่จะเอาทำอะไรที่จะตัวเองเพื่อความอยู่รอด นะครับเห็นเพื่อนบ้านพ่อแม่เขามีเงินแต่เราไม่มีทำไง
อืม ทำไง
เกิดจากการสู้จิตใจสู้เพื่ออะไรทำไงก็ได้ที่บริสุทธิ์ใจเพื่อจะได้เงินกลับมา
อืม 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 อ่าก็คือไปเรียนวิชามวย
ตัวนี้สำคัญ
แล้วก็ขึ้นชกด้วย
ครับผม ได้ครับขึ้น
ตั้งแต่เด็กๆมันก็เหมือนได้ทุนการศึกษาหาเงินเรียนตอนเด็กๆใช่ไหมคะครูโอ้โหกว่าครูจะผ่านมาถึงวันนี้ได้นะคะไม่ธรรมดาค่ะทั้งประวัติชีวิตของครูสุพันธ์เองแล้วก็พอประสบความสำเร็จเป็นทั้งนักมวยแล้วก็ยังได้ไปแสดงสาธิตมวยไทยโบราณทั่วโลกมาแล้วด้วยนะคะคุณผู้ชมจนกระทั่งปัจจุบันนี้เป็นทั้งกรรมการมวยเป็นทั้งครูมวยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่หลายคนต้องมาปรึกษาในเรื่องของมวยไทยโบราณพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกับครูสุพันธ์
ครับ ครับผม
ชะใบรัมกันโดยละเอียดค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งนะคะวันนี้มาเรียนรู้เรื่องการอนุรักษ์มวยไทยโบราณแล้วก็สืบสานศิลปะไทยแขนงนี้ให้ดังก้องโลกไปเลยนะคะกับครูมวยไทยโบราณครูสุพันธ์ ชะใบรัมค่ะเมื่อสักครู่เล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วที่บอกว่าครูตอนเด็กๆฐานะยากจนนะแล้วก็ไปเรียนมวยเพื่อที่จะได้ขึ้นชกหาสตังค์ตอนเด็กๆเจ็ดตั้งแต่เจ็ดขวบ
ครับ
ครูเป็นคนที่ไหนฮะ
ครับ อ่าจริงๆแล้วผมเป็นคนที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับเป็นคนบุรีรัมย์ครับผม
บุรีรัมย์แปลว่าสำนักที่ไปเรียนมวยตั้งแต่ตอนเด็กๆก็คือครูที่บุรีรัมย์
อ่าสำนักแรกคือใครครับคือครอบครัวคือพี่ชาย
อ๋
คือมันเป็นลักษณะที่ว่าเท้าความนิดหนึ่งว่าก่อนที่จะเป็นนักมวยได้ผมอะไรผมเห็นอะไรครับพี่ชายชกมวยตอนแรกพ่อเคยชกมวยมาก่อนแล้วก็พี่ชายชกมาก็เห็นไปตามพี่ชายไปดูเออก็ได้ตังค์ก็ครั้งแรกโอ้สมัยก่อนต่อยมาก็ได้ห้าสิบบาทนี่ก็ดีใจแล้วได้เงินครับผมเลยก็เห็นพี่ชายชกเราก็ฝึกตามพี่ชาย
อ๋อ โอ้เยอะเนาะนะ ค่ะ
อันดับแรกนะก่อนที่จะมาเป็น
แปลว่ามีแรงบันดาลใจมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อพี่ชายจนกระทั่งครูสุพันธ์
ครับผม
ตอนไม่เจ็บเหรอคะตอนเด็กๆชกมวยอ่ะ
เอ่อเจ็บไหมเจ็บครับถ้ามันมันจะฝึกความอดทนด้วยเพราะว่าอะไรบนเวทีถ้าเราสู้แล้วถ้าเขาเตะมาคู่ต่อสู้ต่อยมาแล้วเราเจ็บทำท่าอะไรเนี่ยไม่ได้ฉะนั้นเจ็บมันต้องอยู่ในใจ
อืม อืม
เจ็บความรู้สึกไว้นะฝึกความอดทนอันดับแรกต้องฝึกความอดทน
อืม
อดทนขยันรับผิดชอบสำคัญที่สุดตรงนี้ที่จะเป็นนักมวยอะไรได้นะครับไม่ใช่ว่าง่ายๆ
ฝึกหนักขนาดไหนครู
นะ ต้องฝึกนะโอ้ต้องวิ่งครับตอนเช้าเนี่ยผมจะ
ตอนเช้าวิ่งเออ
วิ่งครับตอนแรกสมัยผมอยู่เนี่ยพ่อแม่ไฟยังไม่มีไฟเลย
อ่า
นะครับแล้ววิ่งรอบสระให้แม่ ก่อไฟไว้เพื่ออะไรแต่ก่อนเด็กกลัวผียังไงครับกลัวก็ต้องให้แม่นั่งเฝ้าเราครับอยู่บ้านก็ยังมีวิ่งนะครับเนี่ย
<laughs> แล้วเราก็วิ่ง เออก่อนไปโรงเรียน
ฝึกความอดทนครับผม
เสร็จแล้วก็ไปโรงเรียนตอนเย็นกลับมาซ้อมอีกไหมฮะ
ต้องไปโรงเรียน ใช่ครับต้องซ้อมทุกวัน
ซ้อมหนักมากทั้งเช้าทั้งเย็น
ครับผม ครับ
ต่อยถี่ขนาดไหนเวลาที่เขาเอ่อมีเวทีที่ไปขึ้นชกแบบแข่งนะคะ
อ่าที่อ่าผมต่อยวันละสองครั้งก็มีคืนหนึ่งสองครั้งก็มี
ฮะ
คืนละสองครั้ง
มันมีเวทีมวยที่แบบเด็กๆขึ้นชกบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะครู
โอ้ เมื่อประมาณอีกยี่สิบกว่าปีสิบห้าปีนี้
เยอะกว่าปัจจุบันนี้เหรอฮะ
เทศกาลบ้านนอกโอ้เยอะมากครับต่างจังหวัดเยอะมาก
อ๋อแบบงานวัดงานบุญงานกฐินอะไรอย่างเงี้ยคือมีเวทีมวยหมด
ใช่ครับ
ครูรู้สึกยังไงเวลาที่คนเขาบอกว่าเนี่ยเหมือนทรมานเด็กอะ เคยได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์นี้ใช่ไหมคะว่าแบบให้เด็กต่อยมวยแล้วมันเป็นอันตรายหรือมันไปทรมานเด็กเนี้ยในมุมที่ครูผ่านตรงนั้นมาครูมองไง
ครับ ครับผม นะครับในความรู้สึกมุมมองของผมที่ว่าเด็กเนี่ยคือหนึ่งที่พูดว่าเรายากจน
อืม
เราต้องคิดว่าอันดับแรกว่าทำไมต้องต่อยต้องถามคนที่เขาก่อนทำไมเขาต้องต่อยถ้าคนเขามีเงินเขาก็ไม่ต่อยแน่นอนแล้วคนที่ต่อยเพราะอะไรเขาไม่มีตังค์ครอบครัวมีเราทำอะไรเพื่ออะไรสร้างตัวเองบ้าง
อืม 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 อืม
แล้วได้ต่อยเหมือนผมเนี่ยยกตัวอย่างผมชกมาเพื่ออะไรเก็บเงิน
อืม
แล้วก็ให้พ่อแม่
ค่ะ
ผมส่งให้พ่อแม่นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นมันมีน้อยสิบคนเท่านั้นที่จะต่อยมวยเงี้ยถ้าคนมีตังค์เขาก็ไม่ให้ต่อยอยู่แล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นเราต้อง บอกว่าก่อนที่เขาจะต่อยคนไหนที่ต่อยต่อยเพื่ออะไรแล้วไปดู
ไปดูชีวิตเขา
ครอบครัวชีวิตเขายังไงฉะนั้นไม่ใช่ว่าต่อยได้ทุกคน
อืม
ไม่มีใครอยากเจ็บตัว
ค่ะ
ครับแต่
แล้วก็ไม่มีใครบังคับฝืนใจได้แปลว่าเด็กๆที่ต่อยมวยทุกคนคือเอ่ออาจจะเป็นฐานะบังคับหรือว่าคือตัวเองสนใจที่อยากจะไปต่อยเพื่อที่จะหาเงิน
ใช่ครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับ
นั่นเองคือที่มาของการต่อยมวยตอนเด็กๆของครูที่พอโตขึ้นมาก็เป็นนักมวยอาชีพใช่ไหมครู
ครับผม ก็เป็นอาชีพครับก็ปกติก็เป็นอาชีพแต่เด็กแหละเขาเรียกมวยไทยอาชีพ
ค่ะ ค่ะ
ก็ชกมาครับโตมาก็จบกศนมาเราผมไม่มีเงินที่จะเรียน
ค่ะ อืม
นะครับต้องไปเรียน
ก็ไปเรียนนอกโรงเรียนเอา
โรงเรียนนอก
อืม
กศนมาเรียนเพื่อเพื่ออะไรเพื่อจะเข้าปริญญาตรี
อืม อืม
นะครับก็อยากเรียนใฝ่ฝันมาแรงบันดาลใจว่าทำไมคนเขามีตังค์เขาอยากเรียนแต่ทำไมเราไม่มี
อ๋อ
เราทำยังไง คือหนึ่งได้จำคำพูดของพ่อแม่สอนเขาบอกว่าเลยผมคิดว่าเราต้องเก่งให้กว่าพ่อแม่
อืม
เราต้องทำให้เก่งกว่าพ่อแม่
อืม
ไม่ใช่ว่าเห็นไหมครับพ่อแม่ทำไมต้องให้เราต้องทำเก่งกว่าพ่อแม่เพราะว่าอะไรหนึ่งพ่อแม่ไม่มีความรู้
อืม
พ่อหมายว่าลูกต้องให้ลูกช่วยตัวเองขยันเพื่ออะไรเพื่อได้ความรู้เพื่ออะไรให้ลูกสบายแต่พ่อแม่ถูกต้อง
อืมลูกจะได้มีงานดีๆจะได้มีเงิน
ครับผม
รุ่นลูกต้องดีกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่
ครับผม
ครูก็จำคำนี้มา
นั่นแหละ
ก็ต่อยมวยเป็นอาชีพแล้วก็เรียนกศน
ครับผม ครับ
จบกศนแล้วครูครูก็ตั้งหน้าตั้งตั้งใจเรียนจนจบปริญญาตรีนะ
ครับผม
ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ไหน
ครับผม ก็ที่วิทยาลัยพละจังหวัดชัยภูมิ
อ๋อก็แสดงว่าใช้ชีวิตอยู่โซนภาคอีสานมาโดยตลอดตอนหนุ่มๆ
นะครับผมผมเรียน ครับ ครับผม
ค่ะ เห็นบอกว่าตอนที่เป็นนักกีฬาเป็นนักมวยอาชีพเนี่ยนะคะ ก็ขึ้นแข่งขึ้นชกอะไรต่างๆ มีรางวัลเกียรติยศแห่งความภูมิใจเยอะเลย อะไรบ้างที่ครูอยากจะเล่าให้ฟัง
ครับ ตัวนี้ผมอยากจะจะเล่าให้ว่าประสบความสำเร็จของผมนะกว่าสูงสุดของผมแต่ไม่ถึงที่สุดแต่ระดับหนึ่ง
อ่า อ่า
นะครับผมจะทำงานของผมผมถือคติของผมว่าผมจะไม่เคยทำงานประสบความสำเร็จผมจะเสร็จจากงานงานนั้นแล้วมาพัฒนาปรับปรุงแก้ไขของผมไปเรื่อยๆนะครับ
คือไม่คิดว่าต่อให้ได้รางวัลอะไรก็แล้วเป็นแชมป์อะไรก็ตาม ไม่คิดว่าตัวเองสำเร็จ
ยังไม่ถึงสำเร็จ
คิดว่าต้องแก้ไขตลอดต้องพัฒนาตลอด
พัฒนาปรับปรุงแก้ไขตลอดผมจะไม่อยู่กับที่ครับผม
นี่คือวิธีคิดของครูมาโดยตลอด
ครับ
อ่ะ เวทีไหนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในในชีวิต
สูงสุดของผมก็คืออะไรคือเราเป็นตัวแทนของประเทศไทย
อืม
ไปในนามประเทศไทยต่อยมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลกมีห้าสิบเก้าประเทศเราเป็นตัวแทนของประเทศไทย จากประเทศไทยนี้ จากไหนก็จากเหรียญทองกีฬาวิไลวิไลพละจังหวัดชัยภูมิกีฬาวิไลสิบเจ็ดจังหวัดใครได้เหรียญทอง
อ่า ครูเป็นเจ้าของเหรียญทองวิทยาลัยพละศึกษาทั่วประเทศ
ครับผม ใช่ใช่แล้วเขาก็เอาเป็นตัวแทนนั้นมาแข่งขันกันเพื่ออะไรคัดเป็นตัวแทนของประเทศไทย
ค่ะ
เราก็ได้รุ่นหนึ่ง ห้าสิบสี่โลแบนตัมเวทกับห้าสิบเจ็ดเฟเธอร์เวทนะแชมป์
ไปที่ประเทศไหนคะครู
อ่าตัวนี้เราต่อยชกที่อาคารนิบทที่ประเทศไทยครับ
อ๋อในประเทศไทยแต่ว่ามีชาวต่างชาติมา
อือฮึ ครับผม ครับผมมามาแข่งทุกปีเขาจะมีการแข่งขันประมาณห้าสิบประเทศกว่าเราเป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วก็รับมือกับพวกเขา
ค่ะ
นะครับตัวนี้ก็เป็นความความภาคภูมิใจในระดับหนึ่ง
นั่นคือเวทีใหญ่ในชีวิต
นะครับ ใช่ครับครับผม
พอหลังจากนั้นเนี่ยครูเริ่มผันตัวเองทำอย่างอื่นเพิ่ม เช่นเป็นกรรมการ เช่นเป็นครูอะไรต่างๆ ตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือว่าไปเมืองนอกก่อน เพราะว่าทราบว่ากิตติศัพท์ของครูสุพันธ์ ชะใบรัมย์เนี่ยนะคะ เป็นตัวแทนของ เอ่อ ครูมวยไทยโบราณ หรือว่านักมวยไทยโบราณเนี่ยไปมาแล้วทั่วโลกเลยนะ
ครับผมก็
ไปแข่งหรือไปสาธิตหรือไปอะไรคะครู
ผมก่อนที่จะไปถึง ต่างประเทศนั้นผมแอบดูศึกษาผมอยากรู้ว่าเขาสอนแบบไหนสอนมวยไทยภายในสองร้อยคนแต่ถ้าสอนจับเป้าสิบคนนั้นก็ไม่ไหวแล้วฝรั่งตัวใหญ่
อ่าอ่า อ่า
ฉะนั้นผมก็ใช้ความคิดอย่างน้อยผมก็จบปริญญา
เออ
วิไลพละ
วิทยาศาสตร์การกีฬามานะอ่า
ครับผมมีรูปแบบวิธีการสอนมีขั้นตอนเป็นขั้นตอนผมก็เอาอะไรมีอบรมร่างกายมีการรูปแบบอะไรกับเตรียมพร้อมปฏิบัติแล้วก็นำไปใช้แล้วก็ขั้นสรุปผมก็เอาตัวนี้ดึงมาใช้
คือครูคิดคิดหลักสูตรของครูเอง
เป็น step ครับผมและ
แล้วก็เริ่มสอน
ใช่ครับ
สอนคนไทยหรือฝรั่ง
ตอนแรกสอนคนไทย
ตอนแรกสอนคนไทยก่อน
นะครับพอคนไทยเสร็จปั๊บก็ไปสอนฝรั่งตอนนี้เจอฝรั่งโอ้โหมันถามจุกจิกมากฉะนั้นเราต้องหาวิธีที่ใช้คำพูดเยอะ
ที่จะอธิบาย
ถูกต้อง ทุกวันนี้ได้เพราะอะไรได้จากฝรั่งเพราะอะไรเขาถามบ่อยคนไทยจะไม่ถาม
อืม อืม
มันถาม what why when why ทำไมต้องทำอย่างนี้
ทำไมต้องอย่างนี้ทำไมต้องท่านี้ทำท่านี้แล้วเป็นยังไง
ถูกต้องละเอียดมาก ถูกต้อง
คือนี่คือวิธีการเรียนรู้แบบฝรั่งนะคนไทยนี่คือบอกจำทำตามแค่นั้นเองใช่ไหมอ๋อครูก็เลยได้สูตรเป็นทฤษฎีคอยอธิบายด้วย
ครับผม ครับผมครับผม
แล้วก็สอนปฏิบัติไปด้วย
ครับผม
ที่บอกว่าไปต่างประเทศทั่วโลกนี่คือไปสอนฝรั่ง
ครับผมคือไปสอนคือผมจะไปในนามแบบว่าไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมผมจะไม่สอนมวยผมจะใช้คำว่ามวยไทยกับมวยโบราณต่างกันอย่างไรผมจะสอนว่าคำว่ามวยโบราณคำว่ามวยโบราณคืออะไรหนึ่งการไหว้ครู
อ๋อ อืม อืม
คุณธรรมจริยธรรมเขาเรียกว่าสอนคนก็สอนทักษะถ้าคุณไม่เคารพครูบาอาจารย์ไม่เคารพพ่อแม่คุณจะเรียนไทยไม่ได้เลยใช่ไหม
อืม
ผมจะบอกเขาอย่างนี้
แปลว่าสิ่งที่ครูไปสอนครูเรียกตรงๆเลยว่าเป็นมวยไทยโบราณ
คุณธรรม
แล้วสิ่งที่ไปสอนเนี่ยแก่นมันคือวัฒนธรรม
ครับผม
ไม่ได้ออกไปแนวไปสอนหรือว่าไปเป็นค่ายมวยปั้นนักกีฬาชกมวยไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ไม่ครับคนคนละแบบเลยฉะนั้นคนละเรื่องเลยว่าการทำผมสอนให้ลักษณะว่าสอนให้เราเป็นมวย
อืม อืม
ไม่ใช่นักมวยถ้านักมวยคือคนที่ไม่อยากจะชกเพราะอะไรบนเวทีมันเจ็บแต่เราจะสอนให้ว่าเป็นคอนเซ็ปต์ของผมว่าสอนให้เป็นมวย
อืม อืม อืม
คำว่าเป็นมวยคืออะไรรู้จักฟังรู้จักคิดรู้จักพูดรู้จักหลบหลีกแล้วรู้จักแก้ปัญหาและเรียนรู้วัฒนธรรมมวยไทยเป็นวัฒนธรรม
อืม
พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนกับชาวต่างชาติได้เขาเรียกคนที่เป็นมวย
อื
เนี่ยเขาจะสอนผมจะสอนวัฒนธรรมเขาก่อน
ม ค่ะ
นะครับสอนคนก่อนสอนทักษะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ครูไปไปแต่ละประเทศนี่คือไปอยู่นานไหม แล้วไปมาแล้วกี่ประเทศ
ก็ได้ประมาณสี่สิบประเทศก็
สี่สิบประเทศทั่วโลกแล้วนะ
รอบโลกผมขึ้นเครื่องบินรอบโลกในชีวิตของผมบ้านนอกด้านนอกแต่รอบโลกสามรอบโลกขึ้นเครื่องบินเซมินารอบโลกผมก็ไม่ได้เชื่อว่าชีวิตของผมเพราะอะไรได้ดีเพราะมวยมวยไทยนำพา
เด็กยากจนจากบุรีรัมย์ต่อยมวยเพราะอยากได้ตังค์เรียนหนังสือแต่ถึงวันนี้เนี่ยเป็นตัวแทนประเทศไทยไปเผยแพร่ทั่วโลก
ครับ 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 ครับ
รอบโลกมาแล้วสองรอบ
สามรอบครับสามรอบ
สามรอบ มันสุดยอดเลยนะครู
ครับผม ครับผมก็ผมผมก็อยากจะให้ ผู้ที่สนใจอยากจะเรียนมวยไทยนี่ไม่ใช่ว่าจะชกอะไรผมบอกว่าเลยว่านิดหนึ่งว่าชีวิตผมแต่ก่อนผมไม่กล้าพูดว่าชีวิตผมนะจริงๆแล้วชีวิตผมขอทาน
อืม
เป็นเด็กขอทาน
อืม
นะครับเป็นเด็กขอทานตอนนี้ผมไม่กล้าพูดเพราะอะไรกลัวมีผมด้อย
อืม อืม
นะครับผมพูดภาษาสวยภาษาเขมรลาวประเทศมีเขมรหมดแต่สวยมาจากไหนตอนแรกผมไม่กล้าพูดเพราะอะไรผมอายกลัวมีผมด้อยแต่ตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าผมมีคนหนึ่งที่ว่าอะไรสู้จากอะไรเด็กขอทาน
อืมอืม อืม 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 อืม
ขอเงินขอทานจนมาถึงนี้แล้วก็ภาษาสวยมาจากไหนแต่ก่อนกลัวมีผมด้อย
อืม
ทุกวันนี้ผมอยากจะไม่มีอะไรอยู่ในสังคมได้ทุกคนถ้าเรารู้จักรู้จักเก็บรู้จักใช้รู้จักให้ฉะนั้นเราอยู่ได้อย่างสง่างามนะครับผม
แล้วมันก็คือรากเหง้าของเรา
ครับผม
ที่จริงๆแล้วพอบอกไปยิ่งเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่กำลังลำบาก
ครับ
คนที่มีเอ่อไม่มีหน้ามีตาในสังคม คนที่ด้อยโอกาสอยู่ตามท้องถิ่นต่างๆ เขาเห็นเป็นตัวอย่างแล้วเขาจะได้เปิดตัวออกมาและจะได้สู้ชีวิตด้วย
ครับผม
สุดยอดมากเลยค่ะครู แล้วก็พอหลังจากตระเวนไปก็สลับกับการเนี่ยได้รับเชิญเป็นกรรมการเป็นวิทยากรเป็นผู้อบรมครูสอนมวยไทยโบราณมากมาย ทุกๆเวทีอย่างกระทรวงวัฒนธรรมที่เพิ่งผ่านมาก็เชิญครูไป
ครับผม
ดูแลโครงการของเขา
ครับผม
ครูรู้สึกยังไงกับกระแสความนิยมมวยไทยที่เพิ่มมากขึ้นครูมองว่าเรามาถูกทางไหมสังคมไทยมาถูกทางแล้วหรือยัง
ครับผมมาถูกทางแล้วก็อยากจะผมอยากจะให้บอกว่าจริงๆแล้วเราต้องเก็บอนุรักษ์ไว้เพราะอะไรครับทุกวันนี้เทคโนโลยีมันไปเร็ว
อืม ค่ะ
เราตามกระแสไปเร็วแต่สุดท้ายมันจะไปปั๊บมันจะกลับมาที่ที่เดิม
อืม อืม
สุดท้ายคนที่มาที่เดิมปั๊บคนอยากเรียนไม่มีเพราะอะไรเทคโนโลยีมันเร็วฉะนั้นผมอยากจะปลูกของว่าศิลปะมวยไทยผมจะบอกว่าต่างชาติว่ามวยไทยเป็นเอกลักษณ์คนไทยมวยไทยไม่สามารถบ่งมวยไทยบ่งบอกถึงชนชาติไทยไม่สามารถแปลเป็นอย่างอื่นได้นอกจากคำว่ามวยไทยอย่างเดียว
อืม ต้องมาหาที่ประเทศไทยเท่านั้น
ใช่
ต้องมาหาครูมวยไทยแท้ๆเท่านั้น
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นครูมวยไทยโบราณหรือคนที่กำลังสนใจต้องรักษามันเอาไว้
ครับ ครับผม
นี่คือสิ่งที่ครูอยากจะถ่ายทอดทุกวันนี้
ครับก็ ก็ก็ได้ประสบการณ์ประสบการณ์เท่านั้นที่สอนผม
ครูคะตอนนี้เนี่ยมีกระแสความนิยมแบบที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นวิถีชีวิตสมัยใหม่เป็นไลฟ์สไตล์สมัยใหม่ซึ่ง เราเข้ายิมไปออกกำลังกายบางทีผู้หญิงก็เรียนมวยคนทำงานก็ไปเรียนมวยแต่ว่าเป็นมวยแบบที่ท่าทางอะไรก็เหมือนไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะแบบนั้นเนี่ยในฐานะครูมวยไทยโบราณเนี่ยอยากจะแนะนำอะไรบ้างคะ
ครับ ครับ ครับผมคืออยากจะแนะนำว่าทุกวันนี้มวยไทยมันมันบูมเยอะฉะนั้นเราก็อย่าไปปิดกั้นมวยไทยคืออะไรเขาเรียกว่ามันเป็นสยามเมืองยิ้มสามารถนึกได้ฉะนั้นมวยไทยแต่ละเรียนเราก็บอกว่ามวยไทยเพื่ออะไรเพื่อออกกำลังกาย
อืม อืม อืม
มวยไทยเพื่อเป็นศิลปะมวยไทยเพื่อป้องกันตัวเอง
ได้หมดใช่ไหมครู
มันมีหลายๆมิติมวยไทยเพื่อออกกำลังกายมวยไทยเพื่อป้องกันตัวเองมวยไทยเพื่อเป็นศิลปะมวยไทยเพื่อสมัครเล่นมวยไทยเพื่ออาชีพฉะนั้นทุกอย่างมันเป็นสุดท้ายคืออะไรสปิริตของคนไทยคืออะไรสปิริตต้องอะไร
อืม อืม
รู้แพ้รู้ชนะรู้จักอภัยตัวนี้สำคัญที่สุด
และเป็นมวยตามวัฒนธรรมแบบไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมวยสูตรไหนสำนักไหนจะไปแค่ออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักเพื่อให้สุขภาพร่างกายดีจิตใจเบิกบานก็แล้วแต่
ก็เรียกเป็นมวย ครับผม ครับผม ครับผม
เรียนรู้ได้แค่ไหนก็เรียนไป
ได้
นะคะครูไม่ปิดกั้นแต่ขอให้เป็นมวยและรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังข้อคิดและแรงบันดาลใจจากครูสุพันธ์ในช่วงสุดท้ายค่ะ
ครับผม
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะวันนี้เราได้ฟังเรื่องราวชีวิตวิธีคิดแล้วก็แนวทางการอนุรักษ์มวยไทยโบราณของครูสุพันธ์ ชะใบรัมย์คือถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วคนที่ติดตามเชียร์มวยตอนที่ครูยังยังชกอยู่เนี่ยใช้ชื่อว่าโรจน์สมิง
สิทธิ์กวนอิม
ศิษย์กวนอิมใช่ไหมคะโรจน์สมิงศิษย์กวนอิมเนี่ยนะคะชกมวยไทยอาชีพและสมัครเล่นมาแล้วสามร้อยกว่าครั้ง
ครับผม ครับผม ครับผม
แล้วก็เป็นแชมป์โลกมวยไทยสมัครเล่นมาสองรุ่น เดินทางไปเผยแพร่ศิลปะมวยไทยโบราณมาแล้วกว่า สี่สิบ ประเทศ เรียกว่าขึ้นเครื่องบินไปสาธิตไปสอนฝรั่งมาเนี่ยรอบโลก สาม รอบ
ครับ
นี่คือชีวิตของเด็กที่บอกว่าในอดีตเคยเป็นเด็กขอทานยากจนเป็นคนสวย
ขอทาน ครับผม ครับ ครับ
จากบุรีรัมย์
ครับผม
มาถึงวันนี้เนี่ยครูครูภูมิใจในตัวเองขนาดไหน และการที่ที่มีชีวิตอยู่ได้แบบภาคภูมิใจทุกวันนี้ด้วยมวยไทย
ครับผมก็อันดับแรกผมขอภูมิใจในลักษณะไม่รู้นะครับผมจะพูดว่าประวัติผมขอขอบคุณพระเจ้า
อืม
พระเจ้าที่ให้ผมมา
อืม
พระเจ้าที่ให้ผมมาเพราะว่าอะไรมวยไทยคืออะไรพระเจ้าให้มา
อืม
โดยผ่านมือของคนไทยทุกคนฉะนั้นคนทุกคนสามารถที่จะเรียนและอนุรักษ์ส่งเสริมคนไทยได้ทุกคนไม่ได้เป็นของคนใดคนหนึ่งของมวยไทยนะครับนี่ก็ขอบคุณ
เป็นมรดกแผ่นดิน
ขอบคุณ ถูกต้องครับตัวนี้สำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ทีนี้คนที่อยากจะเจริญรอยตามครูนะคะ ไม่ว่าเป็นคนที่สนใจมวยอยู่แล้ว อยากจะพัฒนา หรือว่าคนรุ่นใหม่ที่ดูรายการเราอยู่ในวันนี้
ครับ
แล้วชักสนใจอย่างเงี้ยค่ะ ครูมีคำแนะนำไหมคะว่าเราควรจะเริ่มเรียนเริ่มต้นการฝึกฝนมวยไทยยังไง
ครับผมก็ผมก็อยากจะ บอกว่าหนึ่งผมปฏิบัติส่วนมากนะเขาบอกว่านักวิชาการเขียนเก่งแต่ไม่รู้ด้านปฏิบัติ นักมวยแชมป์แต่ไม่รู้จักการสอนวิธีการสอนฉะนั้นผมก็อยากให้หน่วยรัฐบาลหรือว่าเอกชนนะครับมาเรียนอย่างเช่นหน่วย สังคมของ คนไทยทุกวันนี้มันเพื่ออะไรมันน่ากลัวมากเพราะอะไรข้างนอกฉะนั้นผมอยากจะให้ทั้งภาครัฐและเอกชนเอกชนก็เหมือนว่าสมาคมครูมวยไทยเขาก็มีและภาครัฐทุกวันนี้สมาของสำนักงานคณะกรรมการกีฬาการท่องเที่ยวเขาก็จัดมีการอบรมไลเซน
อ๋อ อ๋อค่ะ
ซี บี เอ นะครับก็มีจัดขึ้นทุกวันนี้ก็เป็นการทำงานมีมีองค์ความรู้มีรูปแบบวิธีการแล้วก็สร้างยังไงที่สอนให้เขาเด็กคือเรื่องจิตวิทยาในการพูดวิทยาการสอนนะครับก็ก็มีหลายๆอย่าง
ค่ะ อย่างครูเองก็เป็นวิทยากรสอนโครงการแบบนี้แล้วก็มีครูมวยไทยอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ได้ครับ มีครับผม
ที่มาถ่ายทอดแปลว่าสิ่งที่ครูเป็นห่วงคือการถ่ายทอดจากครูสู่ครู
ครับ
เพื่อที่จะไปสอนเด็ก
ตรงนี้สำคัญครับเป็นจุดเด่นสำคัญฉะนั้นนั่นเลยถึงบอกว่า เขาบอกว่า
เอาครูมาเรียนเถอะครูที่สนใจมวยหรือครูที่เป็นมวยอยู่หรือครูพละหรืออะไรต่างๆเนี่ยเอามาฝึกอบรมซะให้รู้เรื่องเลย
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็สามารถจะไปถ่ายทอดเด็กได้อืม
ครับ ก็ผมได้มีวิชาความรู้ตรงนี้ก็ได้จากองค์กรของสมาคมครูมวยไทยนอกระบบของอ่า
อืม
ไม่ใช่ราชการครับแต่ราชการคืออะไร
อืม
สำนักงานคณะกรรมการกีฬาเขาจัดอบรมผู้สอนกีฬามวยไทยอาชีพระดับซี
อืม
บี เอ ฉะนั้นผมก็ได้มีความรู้ตรงนี้เอาใบเบิกทางนะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันและก็สามารถที่จะอนุรักษ์ส่งเสริมและก็สอนให้เด็กๆเยาวชนได้เรียนรู้ว่าศาสตร์และศิลป์ของมันคืออะไร
อืม
ฉะนั้นเราต้องครบฉะนั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับว่า รู้ รู้กับทำได้
ทำ
แต่คุณไม่เข้าใจ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษผมก็สอนว่า
อืม
you know
อืม
you you can but not understand
อืม อืม
คุณรู้คุณทำได้แต่คุณไม่เข้าใจคำว่าเข้าใจคืออะไรมันเป็นสารตัดสินฉะนั้นมัน
อืม มันลึกซึ้ง
ลึกซึ้งคุยความละเอียด
เพราะฉะนั้นถ้าจะสืบสานอนุรักษ์มรดกไทยประเภทมวยไทยโบราณแบบนี้ต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้ง
อืม
ก็มาเรียนซะให้ทั้งรู้ทั้งเข้าใจทั้งปฏิบัติได้
ครับ ครับผม
ถึงจะไปถ่ายทอดกันได้ถูกต้องอันนี้ครูอยากจะฝากไว้แบบนี้ทีนี้ผู้ปกครองท่านผู้ชมที่ดูเราอยู่
ครับผม ครับผม
แล้วก็อาจจะอยากส่งเสริมให้ลูกมาเรียนมวยไทยโบราณ อันนี้ครูสนับสนุนไหมคะ
ครับ
มันมีวิธีการไหนไหมคะที่จะส่งเสริมเด็กๆตั้งแต่เล็กๆ ถึงแม้ว่ามันไม่ได้เป็นภูมิหลังเหมือนเราไม่ใช่เป็นเด็กลำบากเนี่ย
ครับ อืม
แต่ว่าเด็กในเมืองเด็กที่มีความพร้อมเนี่ยค่ะ
ครับ
อยากจะบอกให้คุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมในเรื่องนี้
ครับผมคือผมจะบอกเด็กว่าส่งเสริมนี้ผมจะต้องบอกให้เขารู้ว่าเรียนมวยไทยเพื่อว่าเพื่อป้องกันตัวเองอันดับแรกนะเหยาะให้เขาก่อนว่าเรียนมวยไทยเพื่ออะไรครับดูแลร่างกายผมถามว่า
ยังไง อืม
คนเราต้องดูแลร่างกายก่อน
แข็งแรง
ถูกต้องหายใจไหมคุณผมอย่าหยุดว่าอย่าไม่มีวันหยุดเราไม่มีวันหยุดมีแต่วันพัก
อืม อืม อืม
ถ้าหยุดแล้วเมื่อไหร่อย่างเช่นหัวใจเราเต้นตลอดขนาดเรานอนหัวใจเราไม่ยังไม่หยุดเลยฉะนั้นเราต้องช่วยร่างกายให้ตัวเองให้ดีขึ้นก่อน
อืม อืม
ทำไงหนึ่งเรียนมวยไทยเพื่อออกกำลังกายสองรู้ไหมว่ามวยไทยทุกวันนี้ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใครเลยประเทศอื่นเป็นเมืองขึ้นของประเทศอื่นแต่มวยไทยใช้ศิลปะใช้ภูมิปัญญาของไทยมีหมัดเท้ากระสอบป้องกันตัวเองเนี่ยทุกวันนี้ไม่เป็นเมืองขึ้นของใครเพราะอะไรเขาใช้มวยไทยนี่แหละ
อืม อืม อืม
ฉะนั้นเราต้องเรียนให้รู้เรื่องประวัติเรื่องมวยไทยโบราณนั่นเอง
อืม
ศึกษาศึกษาไว้เพราะอะไรมันสำคัญมากต่างชาติสนใจ
ค่ะ ค่ะ
ที่ผมได้ไปต่างประเทศตัวนี้ผมย้อนกลับมาผมอยากจะคืนกำไรให้กับน้องๆเยาวชนไทยเอาต่างชาติโอ้โหเขาสนใจมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้ไหว้ให้กราบก็ทำหมดเพราะว่าทำไมเพราะว่านี่เอกลักษณ์ของไทยเขาอยากได้
เขาอยากได้อยากรู้อยากเป็น แต่ว่าเราใกล้เกลือกินด่าง <laughs> อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่บอกเด็กๆได้คือใครจะมาแกล้งหนูไม่ได้แล้วนะหนูป้องกันตัวเองได้
ครับ ครับผมฉะนั้น ใช่
นอกจากแข็งแรงแล้วก็ช่วยช่วยอนุรักษ์สืบสานมรดกไทย
ใช่ ครับ ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ครูสุพันธ์ที่มาเล่าเรื่องราว แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ทำให้เราได้รู้จักบุคลากรคนสำคัญในแวดวงมวยไทยโบราณอีกคนหนึ่งในประเทศไทย ให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ได้เผยแพร่เรื่องนี้ต่อไปอีกนานๆมีลูกศิษย์เยอะๆนะคะครูขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมครับผม ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของครูมวยไทยโบราณที่สืบสานศิลปะแขนงนี้ไปก้องโลกนะคะ ครูสุพันธ์ ชะใบรัมย์ค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ